การันตีเลยค่ะว่าถูกที่สุดในตลาดราคาอยู่แค่ 709,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้นะเราอยู่ในยุคที่น้ำมันโคตรแพง เหมาะกับรถคันนี้มาก ๆ เจ้า Corolla Cross คันนี้เป็นระบบไฮบริดตัว HV Premium ปี 2020 รถเจ้าของเดียวไม่แสนนิด ๆ เท่านั้น การันตีเลยว่าราคาถูกที่สุดในตลาด
ภายในเบาะหนังสีแดงเทอร่าโรซ่าเหมาะกับสาวสวยๆ อย่างเรา พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen ระบบสัมผัส มีบลูทูธ VR Apple CarPlay มีกล้องถอยหลัง
มีระบบ Kick Activate ม่านบังสายตา เบาะพับได้ ขนจักรยานได้ โครงสร้างน็อตเดิม เดิม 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 เครื่องยนต์ 1.8 ไฮบริด ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลลิตร ได้ยางมิชลินปี 22 จากราคาป้ายแดง1.1 ล้าน วันนี้การันตีเลยค่ะว่าถูกที่สุดในตลาดราคาอยู่แค่ 709,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 84 งวด ผ่อนเพียงแค่ 13,000 เท่านั้นค่ะ ใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ สุดยอดความประหยัด ใครอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบทักมาเลยค่ะ 0937465665 หรือช่องทางการติดต่อของ MB Car ทุกช่องทางเลยค่ะ